น้องๆน้องผู้หญิงยอมให้เพื่อนผู้ชายช่วยกันไหมคะ อ่ายอมค่ะ
Button สร้างปุ่ม
แล้วจำได้ไหมคะว่าเราสร้างปุ่มไปสไลด์ไหน พี่เคยสอนใช้เครื่องมือตัวนี้ไปแล้วด้วย
Go to next slide ใช่ไหมฮะ
คือ อ๋อ อันนี้พี่นุ่นเขาอยากถามว่า go to next slide หมายความว่าอะไร เราได้สอนไปตอนแรกว่าเราแทรกปุ่มไปหนึ่งปุ่มในสไลด์แรกเลยค่ะ แล้วเราก็ให้เลือกใช้คำสั่ง go to next slide เราอยากรู้ว่า go to next slide เนี่ย เป็นคำสั่งที่ไว้ใช้ทำอะไร
สไลด์ขึ้นไป เลื่อนไปหรือสไลด์ขึ้นไป สไลด์ถัดไป
ค่ะ
ครับ
ก็คือ go to next slide นะคะ ก็คือไปที่สไลด์ถัดไปค่ะ
อ๋อภาษาอังกฤษ สไลด์เลื่อน go to ไปครับดีเรียนจบน้อยนะครับปริญญาโท
สไลด์
อนอสระอิมะนาว
ค่ะ งั้นต่อไปถามน้องผู้หญิงบ้างค่ะ ว่า
ผมมาถามคำถามเดียวผมก็ผิดแล้วมั้งให้รางวัลเขาเลยก็ได้ผมสุภาพบุรุษครับ
โอเคค่ะตบมือให้เพื่อนที่เป็นสุภาพบุรุษหน่อยค่ะ
ขอบคุณสำหรับสุภาพสตรีนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมทำบุญทำกุศล